ความที่แกงพี่ เอฟ ซี อะทุกคน ดื้อสองคนเนี้ยเขาดื้อรวมตัวกันดื้อแกงพี่นักดนตรี อืม ดื้อมาก เอ็นดู แล้วทุกคนคนโก้อะเขาสไตล์เขินๆร้องเพลงก็เขินๆอะไรไม่รู้วันนี้เขาบอกว่าเออเหมือนเขาไม่ค่อยไอ้นี่กับการแต่งตัวเขา แต่ผมว่าเขาน่ารักนะแต่งตัวแบบเนี้ยธนดลเขาน่ารักนะ อืม มันก็ไม่เห็นมีอะไรเนาะแต่นางเขิน เขินอะไรก็ไม่รู้ ร้องเพลงเมื่อคืนเนี้ย ร้องเพลงผิดร้องเพลงถูกร้องแบบ ไปหมดอะมั่วซั่วไปหมด นุกธนดลจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเขิน เขินอะไรก่อน ตั้งแต่อะไรนะ กินเลี้ยงฉลองปีใหม่เหรอ เขินอะเป็นอะไรของนาง อืมไอ้เต้าเพื่อนรัก อืม เขินทำไมจ้าเพื่อน เขินกันทำไม เนาะก็ไม่รู้สินะ คือเขาเขินอะไรของเขาก็ไม่รู้แหละคนโก้อะร้องเพลงไปเขินไป ร้องผิดร้องถูก อืม
ถ้าเขาถ้าเขาถ้าเขาแงะอย่างนั้นน่ะ เราไหวหรือเปล่า
ไหวไหว
เอาอันคนนี้ผ่านใช่ไหมถ้าเกิดถ้าเกิดจะเป็นเป็นแฟนเป็นภรรยาหรือเป็นแม่ของลูกผ่านจะได้ก็สบตาอย่ามาสบตาผมสบตาเขานะได้ใช่ไหม
เมื่อเมื่อกี้ก็บอกไหวอยู่นะแต่ตอนนี้เริ่มไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหวเพราะพี่เขา
ไม่ไหวเพราะตัวเองนั่นแหละเนี่ย
อันนี้ถือผมเข้าใจแล้วกันเอาเอาเบสปิดไว้ดีๆก้าวขาขึ้นลงไป เออ นี่อ้าวเขาไปเลื่อนรถแล้วใช่ไหมฮะ เลื่อนยังฮะ โอ้ยผมบอกเขาสู้มีหรอกเลื่อนแล้วใช่ไหมฮะ นี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เหมือนเหมือนกับแบ่งแยกกันอยู่สองฝั่ง
อ่ะ
ฝั่งนั้นคือฝั่งแบบฝั่งสายสายผับสายอะไรเงี้ย
อ่า
ส่วนฝั่งนี้เหรอ
อันนี้ก็
อภิวาชนะสีเลสเนจัง ชอบรับพร
นี่คุณกำลังว่าแม่แม่เขากำลังนั่งรับ
อะดิโนอะทโนนาโถ สวัสดีครับทุกคนครับ พบกับอาจารย์ยอดทุกวันศุกร์ ต้องให้บักแจกความมันจึงบอกคือ อืม
เอา
ถือจะเป็นเป็นผู้หญิงสาวๆที่ชอบเข้าวัดก็แล้วกันอ่า
อ่ะทั้งนั้นก็จัดผลงานเพลงให้กับแม่ๆที่
ครับ แต่ว่าบอกบอกก่อนว่าเพลงนี้มันเออเพลงไหนเพลง
ฮะ
ไป ไป แม่นปะ
แม่
เพลงนี้อาจจะไม่เป๊ะเท่าไหร่นะครับ ขันซุ่มข่อยลองพอถึงซุ่มเจ้าก็ลองขึ้นมาเลยเด้อ มันไม่ได้ลองโดนมันจำเนื้อไม่ได้ อืม บอกตรงๆไว้ก่อนเพื่อเพี้ยนจะว่าอยากอาย
ฉันยังเป็นคนที่รักเธอหมดใจ ฉันยังได้แต่คิดถึงเธอเรื่อยไป ฉันยังดูรูปถ่าย ที่เราฉีกไกล อยู่ทุกวัน
แล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ไปถามเธอดูอยากจะรู้ในความเป็นไปเธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีอยู่หรือเปล่าเธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม บอกให้รู้ถึงเวลาอยู่หรือเปล่าเธอยังจำเรื่องเราในวันวานอยู่หรือไม่เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหมเธอบอกให้รู้ที ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นจะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ไปถามเธอดูอยากจะรู้ในความเป็นไปเธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีอยู่หรือเปล่าเธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหมเธอยังคิดถึงฉันทุกเวลาอยู่หรือเปล่าเธอยังดูรูปเราใบเดิมๆอยู่หรือไม่เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม บอก
ลงมาจุติในร่างกายผมหน่อยครับพี่รบนูน
วันนั้นผมก็เรียกแม่พริกขี้หนูลงมาจุติตรงนี้แหละ
สวัสดีครับทุกคนครับ ที่เห็นว่าจอประกายดังดวงดาวที่แท้มันคือความลวงจากดวงไฟแผ่นฟ้าในเมืองแห่งฝันยังยังทำให้เหงาจับใจ โอ้โอ้อยากพบดวงดาวจริงๆอยู่เต็มฟ้าเหนื่อยล้ากับความเป็นจริงที่โหดร้ายไปฝันจนเกินกว่าฝันแต่ฉันก็ยังไม่ได้อะไร โอ้โอ้คิดถึงไออุ่น คิดถึงกลิ่นดิน ตรงที่ฉันนั้นพลาดพลาดมาไกลคิดถึงอ้อมกอดของเธอคนนั้น คนที่รู้ว่าฉันทำเพื่อใครร้อนแรงมาเดินนานคิดถึงแทบขาดใจ
ป่านนี้ไม่รู้ว่าเธอเป็นอย่างไรเมื่ออยู่ไกลแสนไกลความผูกพันความห่วงใยเต็มเท่าไรรู้ไหมฉันยังจดจำรู้ไหมฉันยังไม่ลืมตรงนี้ยังมืดมนยังเงียบเหงาเหงาเหลือเกินมีคนเป็นล้านในผู้คนในเมืองที่มีผู้คนมากมายยิ่งเหงาในใจเท่าไรยิ่งคิดถึงเธอ
ขอบคุณทุกคนครับ ชีวิตของเราทำไมต้องแข่งขันรอยยิ้มของเราทำไมไม่จริงใจ แต่ฉันก็ต้องอดทนแต่ฉันก็ต้องสู้ต่อไป โอ้โอ้คิดถึงไออุ่น คิดถึงกินดี ตรงที่ฉันนั้นพลาดพลาดมาไกล คิดถึงอ้อมกอดของเธอคนนั้นคนที่รู้ว่าฉันทำเพื่อใครร้อนแรงมาเนิ่นนานคิดถึงแทบขาดใจ